เศรษฐกิจจีน แบงก์ชาติจีนตอนนี้ทุกอย่างทำได้ทำหั่นสารพัดดอกเบี้ยหมดเลยหวังที่จะพยุงเศรษฐกิจให้ปีนี้โตได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้หรือครับนะฮะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดยบางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว
เศรษฐกิจจีน แบงก์ชาติจีนตอนนี้ทุกอย่างทำได้ทำหั่นสารพัดดอกเบี้ยหมดเลยหวังที่จะพยุงเศรษฐกิจให้ปีนี้โตได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้หรือครับนะฮะ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่เราหยุดไปนะครับเป็นลองวีคเอนด์สามวันติดกันเนี่ยนะครับต่างประเทศเขาไม่ได้หยุดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ถูกจับตามองที่สุดก็คือเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่อันดับหนึ่งในเอเชียแล้วก็ใหญ่อันดับสองของโลกก็คือประเทศจีนนะครับซึ่งประเทศจีนเนี่ยนะครับเขามีการประชุมของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับห้าปีก็ประชุมทีก็เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าในช่วงที่เราหยุดกันเนี่ยธนาคารกลางของจีนแผ่นดินใหญ่นะครับหรือถ้าเราจะเรียกไปก็คือว่าเป็นแบงก์ชาติจีนเนี่ยนะครับเขาได้ตัดสินใจอะไรทราบไหมฮะ ลดอัตราดอกเบี้ย นะฮะ และเป็นการลดอัตราดอกเบี้ยชนิดที่แบบว่าไม่เคยเห็นแบงก์ชาติจีนเนี่ยนะครับลดดอกเบี้ยพร้อมๆกันหลายอย่างเกิดขึ้นภายในวันเดียวกัน บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะอาจจะใช้เป็นแบบลักษณะของแบงก์ชาติจีนตอนนี้กำลังบางคนบอกหน้ามืดบางคนบอกไม่รู้จะทำยังไงละบางคนบอกว่าตอนนี้ต้องทำอย่างนี้ละคือต้องลดต้นทุนในการทำธุรกิจลดต้นทุนของพี่น้องประชาชนนะครับอาจจะไม่ถูกใจเงินฝากแต่ว่าถูกใจ ใครฮะเงินกู้โดยเฉพาะธุรกิจนะครับปรากฏว่าธนาคารกลางจีนเนี่ยลดดอกเบี้ยลงสามประเภทภายในวันเดียวนะหนึ่งอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นเจ็ดวันอันนี้เป็นอัตราดอกเบี้ยที่แบงก์ชาติทั่วไปเขาใช้ในการขึ้นขึ้นลงลงเพื่อที่จะปรามเงินฟงเงินเฟ้อเนี่ยนะครับปรากฏว่าลดอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นเจ็ดวันของเขาเนี่ยหมายถึงช่วงสั้นเจ็ดวันเนี่ยนะฮะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือลดจาก หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แถมมีผลทันทีด้วยและเชื่อไหมครับว่านี่เป็นการลดดอกเบี้ยระยะสั้นหรือเรียกว่าดอกเบี้ยนโยบายของแบงก์ชาติจีนเนี่ยครั้งแรกในรอบเกือบหนึ่งปีหรือตั้งแต่สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมานะครับนอกจากลดตัวนี้แล้วไม่พอนะฮะแบงก์ชาติของจีนเนี่ยนะครับยังไปลดดอกเบี้ยกู้ยืมสินเชื่ออายุหนึ่งปีลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จาก สามจุดสี่ห้า เหลือ สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่พออีกนะฮะลดดอกเบี้ยเงินกู้สินเชื่อกู้ยืมอายุห้าปีลงอีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเนี่ย สามจุดเก้าเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นภายในวันเดียวครับ นั่นก็แสดงว่าอะไรครับนั่นก็แสดงว่าธนาคารกลางจีนเนี่ยนะครับส่งสัญญาณชัดแล้วนะฮะ ว่า สภาวะเศรษฐกิจของจีนปีนี้เนี่ยนะครับ ต่อให้เข้าเป้ารู้ไหมเป้าเท่าไหร่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะและนั่นหมายความว่าถ้าเข้าเป้าจริงนะปีที่แล้วเขาก็ขึ้นมาประมาณ ห้าจุดหนึ่ง ถึง ห้าจุดสอง สูงกว่าเป้าเล็กน้อยที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแถมปีนี้ยังตั้งเป้า ห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากว่าเป็นการขยายตัวของเศรษฐกิจจีนเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ สองปีติดต่อกันนี่จะเป็นการขยายตัวของเศรษฐกิจจีนที่ต่ำที่สุดในรอบหลายทศวรรษอย่างเก่งๆก็ต้องมีสอง สองทศวรรษขึ้นถึงสามทศวรรษเต็มๆนะฮะ การที่เขาตัดสินใจอย่างเงี้ยสื่อของรัฐบาลจีนเนี่ยเขาอ้างอย่างนี้ครับเขาบอกว่าการตัดสินใจ ในการที่ ลดอัตราดอกเบี้ยลงก็เพราะว่าต้องการอยากจะให้การขยายตัวของเศรษฐกิจจีนเนี่ยเข้าเป้าที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะเข้าเป้าให้ได้แสดงว่าต้นทุนต้องต่ำไม่ว่าจะเป็นต้นทุนทางการเงินต้นทุนการทำธุรกิจและต้นทุนในการจับจ่ายใช้สอยใช้สอยของพี่น้องประชาชนแล้วมันจะเกิดเงินหมุนสะพัดในระบบเศรษฐกิจฝั่งของต้นทุนถูกไหมฮะอันนี้สื่อจีนบอกเพื่อพุ่งสู่เข้าเป้าแต่ว่าพอไปดูในแง่ของคนที่อยู่ในวงการตลาดทุนนักเศรษฐศาสตร์จากต่างประเทศอะไรก็ดีเนี่ยนะครับเขามองเลยนะครับว่า แบงก์ชาติจีนหั่นดอกเบี้ยทีเดียวสามอย่างในวันเดียวแถมดอกเบี้ยหลักที่ใช้บริหารเงินเฟ้อเนี่ยลงครั้งแรกในรอบหนึ่งปีเนี่ยก็เพราะว่าอะไรทราบฮะเพราะเขาห่วงว่า กันยายนซึ่งตอนนี้ทุกคนฟันธงว่าแบงก์ชาติอเมริกาลงดอกเบี้ยครั้งแรกแน่ๆสลึงหนึ่ง นี่แหละครับจะเป็นจุดหนึ่งที่บรรดานักเศรษฐศาสตร์เขามองได้ขาดกว่าคือเขาห่วงว่าถ้าแบงก์ชาติจีนลงดอกเบี้ยช้ากว่าแบงก์ชาติของอเมริกา สิ่งที่เกิดขึ้นเลยครับอัตราแลกเปลี่ยนเงินหยวนเทียบดอลลาร์สหรัฐซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าอ่อนค่าลงทำสถิติในหลายปีเข้าไปแล้ว มันจะอ่อนค่ามากกว่านี้และจะผันผวนมากกว่านี้เพราะช่องว่างของอัตราดอกเบี้ยถ้าหากว่าจีนไม่ลงดอกเบี้ยแต่อเมริกาเริ่มลงแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นครับ การเคลื่อนย้ายเงินทุนออกจากตลาดจีนตลาดทุนตลาดการลงทุนทุกรูปแบบสะท้อนจากเงินหยวนจะอ่อนค่าลงต่อเนื่องภาวะของตลาดหุ้นของจีนซึ่งก็ย่ำแย่ตั้งแต่ต้นปีแล้วเนื่องจากว่าเศรษฐกิจไม่ดีและเผชิญปัญหาหลายๆอย่างในสภาวะของตลาดทุนจีนก็จะแย่ต่อไปถูกไหมฮะดังนั้น ถ้ามองในแง่นักเศรษฐศาสตร์เขามองเลยครับว่าเหตุผลสำคัญที่สุดที่แบงก์ชาติจีนเนี่ยนะครับสับดอกเบี้ยแต่ละประเภทลงพร้อมกันภายในวันเดียวเนี่ยนะฮะเพราะไม่ต้องการให้เกิดความผันผวนทางด้านของเงินทุนไหลออกจากประเทศของจีนโดยเฉพาะอัตราแลกเปลี่ยน คือเขารู้อยู่แล้วครับว่ายังไงสภาพเศรษฐกิจของเขาเนี่ยไม่ได้ดีไปกว่านี้แน่ แต่สื่อจีนโดยเฉพาะเป็นสื่อรัฐบาลก็ต้องแหมให้เครดิตนิดหนึ่งว่าการลดดอกเบี้ยอย่างนี้เพื่อพยุงให้ จี ดี พี มันไปเข้าสู่เป้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นไปได้นะครับดังนั้นตรงนี้ครับอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่านับจากนี้เป็นต้นไปนะฮะให้จับตามองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บรรดาธนาคารกลางทุกแห่งทั่วโลกไม่ว่าจะอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอะตลาดเกิดใหม่ตลาดที่พัฒนาหรือกำลังพัฒนาในพวกแถบเอเชียอาจจะเป็นทางเอเชียหรือตะวันออกกลางอะไรก็แล้วแต่นะครับจะเป็นจังหวะแห่งการที่รักษาระยะห่างของอัตราดอกเบี้ย นะฮะกับธนาคารกลางของอเมริกาโดยการตัดสินใจนะฮะถ้ามั่นใจว่า ไม่ทำให้เกิดเงินทุนไหลออกมากไปกว่านี้ก็อาจจะตรึงต่อแต่ตรึงได้ไม่ได้ได้ไม่นานแต่ถ้าหากว่าไม่มั่นใจเลยนะครับต้องลงก่อนของอเมริกาหรือลงล้อกับล้อไปกับอเมริกาและในขณะเดียวกันปัจจัยสุดท้ายคือปัจจัยปัญหาเฉพาะของแต่ละเศรษฐกิจในแต่ละประเทศไม่เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องชั่งน้ำหนักว่าจะลงดอกเบี้ยตามอเมริกาหรือก่อนอเมริกาหรือไม่นะครับโดยเฉพาะยิ่งจับตาดูในวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้จะเป็นอะไรฮะ การส่งสัญญาณครั้งสุดท้ายที่จะบอกว่าอเมริกาพร้อมจะลงดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนกันยายนอย่างที่หลายคนตอนนี้กำลังคิดเดิมพันว่าลงแน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงหรือไม่อย่างไรนะครับ